โรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการอนันต์ นุสน และท่านรองทั้งสองท่าน ได้แก่ รองพรประภากุลบุตร และรองพรไพลินจันเสน โรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ 205 หมู่ 1 ตำบลโซ่ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 822 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมจำนวน 47 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย ใช้หลักสูตรในการจัดการเรียนการสอน ดังต่อไปนี้ ระดับปฐมวัย ใช้หลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช 2560 ระดับประถมศึกษา ใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 บูรณาการส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมพหุปัญญา ใช้หลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard โรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร ครู หน่วยงานต้นสังกัด คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และกลุ่มเครือข่าย ส่งผลให้โรงเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี และเกิดผลงานเชิงประจักษ์ ดังต่อไปนี้ ปีพุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเต้นหางเครื่องประกอบเพลง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันร้องเพลงสากลประเภทชาย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันร้องเพลงสากลประเภทหญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันแอโรบิก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันสภานักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2566 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศกิจกรรมเต้นหางเครื่องประกอบเพลง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานยิงยาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ในงานศิลปหัตถกรรม ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียน ได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต รายวิชาภาษาไทย จากผลงานในปีที่ผ่านมา ในปีพุทธศักราช 2567 โรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย จัดกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ตามความชอบ ความถนัดของผู้เรียน โดยบูรณาการส่งเสริมการเรียนรู้ ด้วยกิจกรรมพหุปัญญา ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่ตนเองชอบ และมีความสุข เกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ เราจะมุ่งพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณภาพสืบต่อไป